สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะฮะมาเจอกันอีกหนึ่งคันนะครับผมคันนี้แต่งเยอะนะแต่งสวยนะครับผมยางก็คุ้มนะยางหน้าหลังเนี่ยผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับผม Bridgestone Battlax คู่นี้เบิกใหม่เนี่ย16,000แต่ผมไปซื้อยางสนามมาสภาพสวยมากเลยนะครับซื้อมาก็ 6,900 7,000 แล้วแค่ยางก็คุ้มแล้วนะครับผม ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับ Bike Nice shop ด้วยนะครับผมเข้ามาหนึ่งคันแล้วเป็น CB ของแต่งเต็มเลยนะฮะของแต่งเยอะนะของแต่งเยอะแต่งสวยๆเลยนะครับของแต่งเยอะคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่แค่9,000 บาทนะครับเงินสด 142,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ 149,000 บาทจัด ก็ผ่อน 4 ปีอยู่แค่ 3,900 นะ 4 ปี 3,900 ออกรถ 9,000 บาทโคตรถูกได้ 650 ท่อผ่ามาแล้วเสียงเพราะมากนะครับของแต่งก็มีนะครับผม ก็จะสดจะผ่อนยังไงก็ทักมาได้นะครับ Bike Nice shop เรามาดูรอบคันกันนะของแต่งนะของแต่งอย่างแรกนะครับผมชิวหน้าครับโมโตซ่านะครับโมโตซ่าการเบรกก้านคลัตช์แต่งมานะครับผมการเบรกก้านคลัตช์แต่งมานะ การเบรกก้านคลัตช์แต่งมาให้เรียบร้อย อ่ะชุดสูสีสวยนะครับจานวงจานเบรกสวยนะผ้าเบรกเต็มๆกาดหม้อน้ำแต่งมาให้แล้วนะครับกาดหม้อน้ำแต่งมาให้แล้ว เครื่องสวยนะครับกันล้มใส่มาแล้วนะกันล้มของแพนกวินนะครับใส่มาแล้วนะครับผมเกียร์ยงใส่มาให้แล้วนะเกียร์ยงใส่มาให้แล้วท่อผ่าแล้วนะครับผมท่อเสียงเพราะมากนะ ล็อตไล่น็อตทองมาเห็นไหม น็อตทองเยอะนะฮะไล่น็อตทองมาค่อนข้างเยอะนะครับผม นี่นะฮะ เบาะสวยๆนะครับผมถังน้ำมันสวยนะครับถังน้ำมันสวยตัวนี้ก็ใส่มาให้แล้วนะกันรอยตรงนี้นะครับ คำเตือนอยู่ครบนะครับกันฝ่าถังน้ำมันนะครับก็ H2C นะครับกันสะบัดพร้อมขา Emotion นะครับผม YSS นะครับผมกระจกปลายแฮนด์นะครับของ Racing Power แต่งมาให้แล้วนะครับผมเป็นไง สวยนะน็อตทองไล่มาหมดแล้วนะ มานะครับผม ไฟท้ายแต่งมาไฟเลี้ยวในตัว ท้ายสั้นพับได้ของ Magtech นะครับของ Magtech ยางโคตรสวยอะนะครับผมยางสวยมากนะครับผมจานเบรกพับเบรกก็ใช้ยาวๆฮะใช้ยาวๆนะครับผมประมาณนี้นะ คือโดยรวมสวยอะนะครับคันนี้สวยเลยนะครับผม อ่ะฝั่งนี้เป็นไงโซ่สเตอร์ยังเป็นโซ่สเตอร์เดิมจากโรงงานเอ้ยไม่เดิมแล้วนะโซ่สเตอร์เปลี่ยนมาแล้วแต่ว่า มันนั่นนะฮะมันเป็นสนิมอะฮะ Bike Nice shop เปลี่ยนให้ใหม่นะครับไม่ต้องห่วงเปลี่ยนให้ใหม่ เกียร์ยงแต่งมาแล้วนะครับผมเกียร์ยงแต่งมาแล้วแล้วฝั่งนี้ก็โอเคเครื่องก็สวยๆนะ นี่สวยๆนะครับกันล้มของแพนกวินใส่มาให้แล้วนะครับผมอ่ะชุดสูงสีก็ประมาณนี้สวยนะฮะแฮนด์แต่งมาด้วยนะแฮนด์แต่งมาด้วยนะครับแฮนด์ทรงกว้างๆหน่อยนะครับผม ใส่มาให้เรียบร้อยนะโช้คอะไรก็สวยๆนะครับผมจานเบรกก็ไล่น็อตทองมานะฮะค่อนข้างสวยนะครับผม clean นะของแต่งก็มีนะครับผมมา คราวนี้เรามาดูเลขไมล์นะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ 28,000 นะ เห็นไหม 28,000 นะครับผมของแต่งสวยๆแบบนี้เลยนะอ่ะมาสตาร์ทเครื่องกัน ท่อผ่าสวยมากนะครับ ท่อผ่าเนี่ยไม่สวยหรอกแต่ว่าท่อผ่าในเสียงเพราะนะครับผมชอบท่อผ่านะเพราะว่าเสียงมันเหมือน Akrapovic นะมันแน่นมากเลยนะ ระบบเครื่องระบบไฟไม่ต้องห่วงฮะ Bike Nice Shop ดูแลให้นะครับผมเติมน้ำมันให้ด้วยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้อย่างที่ Bike Nice Shop บริการมาตลอดนะครับผมสนใจรุ่นไหนทักมาได้เลยนะฮะ 082-687-1231 นะครับ 082-687-1231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะ CB650F ที่ร้านผมมีอยู่ 5-6 คันลองมาเลือกดูสวยทุกคัน ลองมาเลือกดูนะฮะสวยทุกคันนะครับ LED มีอยู่ 5-6 คันถ้าจำไม่ผิดนะ 5-6 คันเยอะมากนะเยอะมากนะครับ4สูบโอ้โหผ่อน 3,000 กว่าบาทนะ4 ปีผ่อนแค่ 3,900 นะครับผมออกรถแค่เงินดาวแค่ 9,000 นะครับผมเงินดาว 9,000 จบเลยค่าฟรีค่าบริการทุกอย่างนะครับค่าจัดไฟแนนซ์ 10,000 ถึง 15,000 ไฟแนนซ์ออก ทางร้านออกให้ไม่ใช่ไฟแนนซ์ออกให้ทางร้านออกให้นะครับผมโอเคสนใจยังไงทักมานะฮะโอเคนะครับผมโอเคขอบคุณครับผมเจอกันคลิปหน้าฮะ